สวัสดีค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิพาไปส่งของอีกแล้วค่ะ ล็อตที่ 2 ค่ะ ล็อตที่ 2 เนาะ ล็อตที่ 2 ค่ะ พิษณุโลกค่ะ ล็อตที่ 2 เนาะ อำเภอบางระกำนะคะ แก้ข่าวแล้ว อำเภอบางระกำค่ะ จัดส่งลงลังให้เรียบร้อย ส่งให้พี่น้องป้องปาย อสม. เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นรออยู่ค่ะ ปลายทางพิษณุโลกค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้กับปลายทางพิษณุโลกเหมือนเดิมนะคะ ล็อตที่ 2 แล้วค่ะ ล็อตที่ 2 เนาะ จัดเตรียมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ อสม. ค่ะ อสม. ไปฮอดมื้อวานมื้อก่อนหนึ่งล็อต ล็อตแรกนะคะ คนละหมู่ค่ะ หมู่ 2 พิษณุโลก อำเภออะไรนะหนุ่มเหนือ อำเภออะไรพิษณุโลก หมู่ 2 ไปแล้ว หมู่ 6 ตามมาค่ะ หมู่ 2 19 ชุด แล้วก็หมู่ 6 23 ชุดค่ะ วันนี้จะจัดส่งให้แล้วนะ คาดว่าส่งวันนี้ช่วงบ่าย พรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะคะ พิษณุโลกค่ะ เนาะ หมู่ 1 หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 7 หมู่ 8 หมู่ไหนที่ยังไม่ได้สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ ปลายทางพิษณุโลกค่ะ ล็อตที่ 2 มื้อนี้ก็สิจัดส่งลงลังอีกคือเก่าค่ะ ก็เป็น อสม. เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คอปกค่ะ ปักปกตินะคะ ข้างหลังก็จะเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขเหมือนเดิมค่ะ สีฟ้า อันนี้คือตามแบบฟอร์มของ อสม. เลยนะคะ ที่ใส่กันทั่วประเทศเนาะ มื้อนี้คือได้เวลาจัดส่งลงลังอีกแล้ว เอาลังก่อนเด้อค่ะ เอาลังก่อน ถามว่าสั่งมาเป็นทีมเราก็ส่ง แล้วก็สั่งมาตัวเดียวเราก็ส่งเหมือนกันนะคะ ถ้าหนึ่งชุดเราก็จะใส่ถุงให้นะคะ หนึ่งชุด สองชุด สามชุด ใส่ซองอย่างนี้ได้ค่ะเนาะ แต่ถ้าจำนวนเป็น 10 ชุดขึ้นไป 10 20 30 ชุดขึ้นไป ก็จะบรรจุลงในลังให้นะคะ เพื่อไม่ให้เสื้อผ้ายับนะคะ ไม่เสียทรงค่ะเนาะ เราจะแพ็คใส่ถุงก่อน แล้วเราก็จะบรรจุลงในลังให้เนาะ ไปทางพิษณุโลก แล้วก็อีกหลาย ๆ ที่กำลังปักอยู่ค่ะ ส่วนมาก โอ้ย เป็นตาดีใจค่ะ มีแต่ลูกค้าเก่าค่ะเนาะ ลูกค้าเก่าใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะเนาะ กลับมาซื้ออีก แล้วก็มีเพื่อน ๆ ทีมงาน อสม. หรือว่าหน่วยงานอื่น ๆ อย่างกรมการปกครองท้องถิ่นเนาะ แล้วก็ อปพล อย่างเงี้ยค่ะ เห็นเนื้อผ้า เห็นการตัดเย็บ หรือว่าเห็นเสื้อผ้าเนี่ยค่ะ ที่เขาเฮ็ดออกมานี่มันสวยค่ะเนาะ สวยอยู่ทรงสวยไม่ย้วย สีไม่ตกนะคะ รับรองได้เลยเนื้อผ้าตัวนี้ ภาพตรงปกค่ะเนาะ ภาพตรงปกมากเลย หลายๆ คนอาจจะเข็ดในการซื้อออนไลน์เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารับรองได้ว่าเพจอีสานหลงปายเหนือ หรือว่าช่องอีสานหลงปายเหนือนี่รับรองเราไม่ได้ย้อมแมวขายนะคะ เราเอาสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ ใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะ ใช้ดีแล้วบอกต่อเนาะ อันนี้ก็สิลงลังแล้วค่ะ มื้อนี้สิจัดส่งให้พิษณุโลก พี่น้อง อสม. รออยู่เนาะค่ะเนาะ หมู่ 6 ถ้าจำไม่ผิดหมู่ 6 นะ ใช่จริงๆ ด้วย ไม่ใช่สิหมู่10อ๋อ หมู่10ค่ะอำเภอบางระกำนะคะบางระกำค่ะ อำเภอบางระกำ เตรียมรับสินค้าได้เลยนะคะกำลังจะบรรจุลงให้ก็เช็คความเรียบร้อยนะคะว่ามีไซส์อะไรบ้างแล้ว ทั้งหมด23ชุดนะคะวันนี้ก็จะใส่ลังให้ เหมือนเดิมอะค่ะ สิใส่แบบให้สวยงามเนาะค่ะบ่ให้ยับเนาะค่ะเนาะ ไม่ให้ยับเลยนะคะต้องใส่สลับกันไปมา สลับกันไปมาเนาะ เนี่ยค่ะ ลงทีละชุดทีละชุด กสิสลับให้ยังเสียค่ะเต็มร่างยังสีเลยนะสิบ่ยับอยู่ยี่ค่ะไปถึงลูกค้ากสิประมาณเนี่ยค่ะเสื้อผ้าไปถึงลูกค้าก็จะไม่ยับยุยี่นะคะจะสวย จะสวยเหมือนที่เราแพ็คลงเนี่ยค่ะเราจะไม่ให้โลโก้บิดงอนะคะไม่ให้บิดงอเลยทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนาะเนี่ยค่ะไม่ให้บิดงอเลยอะ สวยงาม บรรจุลงในลังค่ะ เลี่ยง ให้สวยงามในการแพ็ค ถึงมือลูกค้าสวยงาม เรียบหรูใส่แล้วเรียบหรูดูดีค่ะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะเสื้อกั๊กร้านปายฟีฟ่านี่รับรองไม่ผิดหวัง โดยฝีมือช่างชำนาญงานทั้งนั้นเลยค่ะน้องๆชำนาญงานทั้งนั้นเลยเพราะว่าแผนกใครแผนกมัน ก็จะได้ความชำนาญของแต่ละคนนะคะ จะได้ความชำนาญของแต่ละคนในการทำงานเพราะว่าเราจะ คัดเป็นแผนกใครแผนกมันแม้ติดสะท้อนแสงกับติดสะท้อนแสงไปคนใส่ซิปกับใส่ซิปไปไหมคะ คนที่ประกอบตัวเสื้อก็ประกอบไปใส่ปกก็ประกอบใส่ปกไปอย่างเงี้ยค่ะเนาะ ขั้นตอนการผลิตเราก็จะตัดเย็บออกมาก่อนแล้วก็ใส่สะท้อนแสงนะคะ
บรรจุกล่องบรรจุซองพร้อมส่งแล้วค่ะปลายทางรอรับได้เลยจ้าหลายๆที่เนาะ พิษณุโลกล็อตที่2ไปแล้วเด้อจ้าพร้อมส่งขอบคุณและสวัสดีค่ะ